เอ้ยทุกคนสวัสดีวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเกม Roblox ที่ทุกคนเล่นกันทั่วโลก ถ้าคุณเคยเสียเงินเติม Robux กดสมัครสมาชิกช่องได้นะครับข้างล่าง ยี่สิบ บาท และถ้าคุณเล่น Roblox อยู่แล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วย วันนี้เราจะมาดูทั้ง สิบ ข้อดีและ สิบ ข้อเสียของเกม Roblox ที่อาจเปลี่ยนมุมมองของคุณกับเกม Roblox ไปเลยเออหรือไม่ก็แค่หัวเราะขำๆไปกับผมแค่นั้นแหละข้อดีข้อที่หนึ่งนะครับผมโลกแห่งการสร้างสรรค์ที่ไร้ขีดจำกัด Roblox คือโลกที่คุณจะเป็นใครก็ได้ อยากเป็นนักสร้างแผนที่เหรอโปรแกรมเมอร์หรือแม้กระทั่งปลาหมึกที่ติดหนวดก็ทำได้อะไรวะเนี่ยเพราะว่าเกม Roblox มีเครื่องมือให้คุณได้ออกแบบโลกของตัวเองตั้งแต่ศูนย์ยันหนึ่งร้อยเหมือนเป็นเลโก้เวอร์ชันดิจิตอลกดสร้างแผนที่ได้ใหม่ด้วยอู้ว้าวนี่กลมๆกลมๆและอะไรดีครับและอะไรดีครับแนวตรงขึ้นไงล่ะครับ ข้อที่สองมีเกมให้เล่นมากมายจนไม่รู้จะเริ่มเล่นตรงไหนดีมากกว่า สี่สิบ ล้าน map ในเกม Roblox ทุกแนวที่คุณคิดถึงทั้ง Battle Royale อาร์ พี จี หรือจะเกมที่แค่กระโดดก็มีเหมือนกัน Obby อ่ะเฮ้ยจ้าเฮ้ย จ้าเฮ้ยโอ้ยรอดหมดแค่นั้น เกมเด็กเล่นเกมเด็กเล่นไอ้เหี้ย นี่ดูดูก็ obby เก่งมาก แบบรถกูแรงจัดรถกูแรงจัดกูกระโดดกลางอากาศได้ด้วยเพราะ Robux ไงล่ะ โอ้โห โปรอย่างช่ำช่ำอย่างจึ้ง ว้าวนี่ไงผ่านเลยแค่นั้นนะครับ ธรรมดา โดน one shot one kill โคตรมันข้อสามเข้าถึงง่ายเล่นได้ทุกวัยจะเด็กห้าขวบหรือผู้ใหญ่ห้าสิบปีก็เล่น Roblox ได้ทั้งนั้นหมดเพราะว่าเล่นได้ตั้งแต่โทรศัพท์หรือแม้กระทั่งตู้เย็นอัจฉริยะอันนี้หยอกนะครับไม่มีนะครับ Hello what's up
อะไรอ่ะอุมากกลิ่น
เฮ้ย
สวัสดีครับ
ปากโคตรเหม็นจะตะโกนทำไมเนี่ย
สวัสดีครับ เฮ้ย สวัสดีครับ
เหม็นเม่
พี่พี่ผมออกช่องด้วยพี่ผมออกช่องด้วยผมออกช่องด้วยเอช่องครอส
เฮ้ยคนดังอ่ะคนดังอ่ะ
เอาว่ากูคนดำเหรอ
เอ้ยเปล่าครับ
โอเคแล้วไปน้อง
เฮ้ยพี่ฟังคำพี่ฟังคำว่าดำกับดังแยกไม่ได้เหรอพี่ดำกับดังเนี่ยมันใกล้เคียง
มาก
ข้อที่สี่ community ที่แข็งแกร่ง Roblox มีผู้เล่นนับพันล้านพร้อมจะสร้างและแชร์ไอเดียกันแถมทุกคนที่เล่น Roblox สามารถสร้างเกมเจ๋งๆให้ทุกคนได้เล่นอีกโอ้โหนะแบบนี้ของผมเป็นคนสร้างเองนะฮะสุดโหด oh my god เกมอะไรดีครับเนี่ยดูดิยังไม่ไหวมันจะไปหาไหวได้ไงวะด้า Roblox มีตั้งทั้งหมดสี่สิบล้าน map
โอ้โหโคตรเยอะ
Let's go
มาเลย
นี่กูมี bomb กูมี bomb
ผมซื้อ snipe ไปด้วยเจอผม
ไม่ได้แดกไม่ได้แดก
snipe ไม่เดียวจอดอะเกมเนี้ย
จริงเหรอ เฮ้ย หยุดนะนี่เป็นไงกูมี bomb กูมี bomb ไปน้องอุ้ยเลโก้ข้อที่ห้าอัปเดตเกมและกิจกรรมที่ค่อนข้างมีบ่อยทุกเทศกาลนะครับผมก็จะมีอีเวนต์ใหม่คริสต์มาสฮาโลวีนอะฮาโลวีนมี Headless ส่วนช่วงปลายพฤศจิใช่ไหมก็จะมี Black Friday โอ้โหของริมมาเพียบเลยนะมันจะว่าจะเป็น The Hunt โอ้โหเยอะจริงๆข้อที่หกโอกาสสร้างรายได้ถ้าเกิดคุณเป็น Developer แล้วก็นี่คือเหมืองทองของคุณเลยถ้าเปรียบ Developer เป็นนักขุดทอง Roblox คือเหมืองขุดทองดิ ดีๆแห่งหนึ่งเลย เพราะว่าคุณสามารถขาย game pass หรือว่ากินค่าคอมมิชชั่นเพื่อสร้างรายได้ให้กับคุณเอง แล้วเราก็เอา Robux ที่ได้จ่ายให้กับทาง Roblox แล้ว Roblox ก็จะโอนมาเป็นเงินให้เรา อย่างเช่นของผมเองก็มีเหมือนกันนะครับ map WKC Outfit Design ใครอยากหาแต่งตัวอย่าลืมไปอุดหนุน map ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมาก คนที่ทำ map Roblox ดังๆเขาได้รายได้เท่าไหร่หรอ Jailbreak สองแสนห้าหมื่นดอลลาร์ต่อเดือนหรือ แปด ล้านกว่า oh my god
โคตรเยอะ
แม่งโคตรโหด กูจะทำ map จริงจังเจ็ดสังคมออนไลน์ในเกม คุณจะเจอเพื่อนใหม่จากทั่วโลกหรือแม้กระทั่งเพื่อนบ้านที่เล่น map เดียวกันโดยบังเอิญ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ สอง ปีที่แล้วผมนั่งเล่นเกมอยู่ คือแบบผมเล่นจุดพักใจอยู่ดีๆอ่ะผมอยู่จันทบุรีนะเว้ย ไม่รู้มีใครรู้จักหรือเปล่านะ เจ๊เพนเย็นตาโฟ หลานหรือลูกชายเขาเนี่ยแหละเล่นแล้วก็เจอผม โดยที่ไม่เคย add เพื่อนกันมาก่อนเลยเหลือเชื่อ สวัสดีครับ
พี่ WinRockeR Channel ครับ เอฟ ซี ครับ
โอ้ย รู้จักผมด้วย สวัสดีครับ ผมขอเป็นเพื่อนใหม่คุณได้ไหมครับ
ได้เลยครับ
เย้ผมมีเพื่อนใหม่
โอ้ย
เหมือนแม่มึงไอ้สัส อุ้ยอุ้ยคนสวยสวัสดีครับ อ๋อเปล่าพี่พี่อัดคลิปอยู่พี่ก็เลยแบบอยากเลื้อนเด็กเฉยๆสนุกดี
มันแค่คลิปครับ
อะไรนะครับ
โอ้ยกระแดงอยู่ไหมว่าอยากร้อยกระแดง
ก็แหน่งอะไรของมึงวะ
อะไรนะ
ก็แหน่งภาษาที่ไหนเนี่ย
เองเอง ข้าอยากคุยกับเองอ่ะ
พี่ชินใช่ป่ะพี่อันนี้พี่ชินใช่ป่ะ
ข้าก็อยากคุยกับเองเหมือนกันว่ะสุดสวย
เองเองข้าอยากคุยกับเองอ่ะ
ข้าอยากคุยกับเองว่ะสุดสวย
ฮัลโหลพี่วินผมอยากออกช่องอะพี่
อะไรครับ
ผมอยากออกช่องอะครับ
ออกแล้วออกแล้วนี่ไง
อ๋อช่องคลอดอะ
กูกูไม่มีช่องคลอดครับเจอกันเจอกันครับทุกคนจุ๊บจุ๊บนะอุ้ยสวย
ครับ
ไปไหนก็ไปไปพี่ไป
เรื่องของแม่ สังคมใหม่
ไอ้อย่างฮาเลยครับจุดหัวใจทีไรอะ
เออหนึ่งวันร้อยอารมณ์อ่ะแปดการเรียนรู้ผ่านการเล่นเกม Roblox จะสอนให้เด็กรู้จัก programming การแก้ปัญหา และความคิดสร้างสรรค์ไปในตัว อย่างเช่น คุณอยากได้ผลถาวร คุณก็จะต้องทำแบบนี้เพื่อที่จะได้มัน อะไรอย่างนั้นเก้ารองรับหลายภาษาซะด้วย พูดภาษาอะไรก็เล่นได้ มีคนพากย์เสียงเกมเป็นเอเลี่ยนก็ยังมี กูจะบ้าพร้อมกับฟีเจอร์ที่สามารถเลือกภาษาของตัวเอง แล้วเกมก็จะแปลมาให้คุณ นี่แปลเป็นไทย yellow โจรสลัดว้าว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 ข้างหลังบ้าข้างจาดข้างหลังบ้าข้างจาดอุ้ยอุ้ยโดนเปิด ใจเย็นพี่พี่หาตัวมันไม่เจอด้วยซ้ำอะแต่มันตีพี่รัวๆยิงนี่ช่วยช่วยช่วยน้องเลิฟช่วยไงน้องเลิฟ ข้อดีข้อที่สิบปรับแต่งอวตารได้ตามใจชอบ อยากเป็นนักรบสุดเท่ เอเลี่ยนสุดฮาตัวเหลืองๆสุดน่ารักหรือ emo คุณก็สามารถทำได้และที่สำคัญเลยผมทำ map WKC Outfit Design อยู่ด้วยนะครับผม ใครอยากหาแต่งตัวเฟี้ยวๆสามารถเข้าไปที่ map ผมได้เลย แต่งตัวตัวเองได้ หรือว่าจะสุ่มของใส่ก็ได้เหมือนกันนี่ไม่ต้องคิดเอง มาแล้วนี่ไงลองใส่ก่อนได้น่ารักไหมล่ะอยู่ตรงกลางหัว หมดไปแล้วสำหรับข้อดี ต่อไปนี่แหละ ข้อเสีย สิบ ข้อแชท ใครดูถึงตอนนี้แล้วคอมเมนต์มาบอกกันด้วย สัก สาม ข้อดี สาม ข้อเสีย ใครตอบได้ถูกใจนะครับผมจัดไปเลย หนึ่งพัน บาท สิบ ข้อเสียของเกม Roblox มา ข้อที่ หนึ่ง การเสพติดเกม พูดตรงๆเลยครับ คุณอาจจะเล่นเกมแบบจนลืมกินข้าวนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าแม่คุณเรียกถึง สิบ รอบเนี่ยแสดงว่าคุณติดเกมนะ ข้อที่สอง Robux ราคาแรงเกินไปใครเคยจ่ายเงินให้ Roblox แล้วรู้สึกว่าเหมือนปล้นตัวเองบ้างแค่ทรงผมในเกมเนี่ยก็แพงมากแล้วแล้วรวมถึงแบบว่าทรงผมทรงเดียวยังไม่พอเลยนะต้องแบบ combo หนึ่ง combo สอง combo สามโอ้โหหมดไปพันบาทสามคุณภาพเกมบาง map ต่ำจนรับไม่ได้เคยเข้าเกมอะไรแล้วแบบว่าเดินไปถึงแล้วถึงประตูแล้วจบเลยไหมครับง่ายไหมโคตรง่ายเหมือนผู้สร้างเกมแบบทำทำอยู่แล้วก็ง่วงแล้วก็หลับเลิกทำไปงั้น
คุณสามารถร้องเพลงในนี้ได้ด้วยนะเนี่ย
เฮ้ย ไมโครโฟน อุ้ย
ฮะ ประตูไม่เปิดเดินทะลุเลย
เดินทะลุเลยเฮ้ยห้องนอน อ้าวตู้เสื้อผ้ากูก็นึกว่าประตูเข้าห้องไอ้น้องแบบมีแค่เนี้ย
ห้องน้ำ
สี่ภาษาที่ไม่เหมาะสมถึง Roblox จะพยายามกรองเนื้อหาแค่ไหนนะครับผมแต่ว่าบางทีผู้เล่นเนี่ยก็ยังสามารถเจอคำหยาบได้แบบทั่วไปถึงแม้จะมีการเซ็นเซอร์แชทก็แล้วนะครับผมแต่ว่าผู้เล่นในเกม Roblox ก็สามารถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้เสมอ <laughs> เฮ้ยไม่เซ็นเซอร์เลยว่ะเอานี่ไงเซ็นเซอร์แล้ว เฮ้ยพิมพ์หยาบอะวะ
เอ้ยทำไมวะ
ดูนะพิมพ์พิมพ์พิมพ์ว่า YouTube นะพิมพ์ว่า YouTube นี่พิมพ์ได้แล้วเดี๋ยวดูนะพิมพ์ YouTube ภาษาอังกฤษนะเรียบร้อยโดนน้องคำหยาบ <laughs> ห้าเซิร์ฟเวอร์ Roblox ล่มบ่อยถ้าคุณเคยเจอปัญหาว่าไปอีกมิติหรือว่าเล่นๆอยู่แล้วหลุดเข้าเว็บเกมเข้าไม่ได้อะไรไม่โหลดนะครับ
มีคนเล่นเลย พี่เข้าอย่าง
มันบอกว่า trying to เข้า
แคปหน้าจอเอาไปใส่สด
เออมันยังเข้าไม่ได้เลย มันเข้านานจัดเลยเหมือนเซิร์ฟล่มเลยว่ะ ไม่ต้องตกใจนะครับเซิร์ฟเวอร์ Roblox ก็มีจิตใจนะครับอย่าไปว่ามันเยอะเดี๋ยวมันหน่อยมึง
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยเกม Roblox เนี่ยกลายเป็นแบบว่าโรคหัวโล้นระบาดไปทั้งเกมเลยนะทุกคนนะเกม Roblox กำลังอัปเดตอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้เห็นไหมว่าใน map รูค
Roblox ไม่ได้อัปเดตครับเขาเรียกล่มหกระบบป้องกันการโกงที่ไม่เพียงพอบาง map นะครับผมคุณสามารถเจอพวกที่แบบว่าบินทะลุบินข้ามกำแพงมีไอเทมฟรีทั้งที่ไอเทมนั้นแม่ง สามพัน Robux อะซึ่งทำให้เกมเสียสมดุลแบบสุดๆไปเลยนะครับ เฮ้ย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 มึงบินได้ไงวะโปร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 บินบินแบบรับฟ้าเลย ไอ้เหี้ยโปร ใครหาใช้โปรอยู่หยุดไส้เจ็ดมีค่าใช้จ่ายแฝงในเกมทุกเกมเออแต่บางเกมก็ไม่ไม่มีนะครับเยี่ยมเข้าเกมฟรีแต่ต้องกดซื้อ game pass รัวๆเงินในบัญชีหายไปกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบ Robux แล้วมั้งไม่รู้อะบาง game pass ก็แบบว่าดูบังคับซื้ออะไรอย่างเงี้ยครับจ่ายแสนเก้าเดินได้อ่าถ้าตังหมดอดเดินนะฮะต้องจ่าย Robux ครับผมเก้า Robux เพื่อเดินนี่ไง Robux แฝงเนี่ยของเกมได้ไปไม่รู้กี่ล้าน
จริง
เฮ้ยมันไอ้นี่อีกแล้วว่ะกูกดล็อกดาวน์เลยน้องเก้าสิบเก้า Robux พวกมึงกำลังจะต้องชิบหายชึบจ้า
ขออย่าแซงขออย่าแซงขออย่าแซง
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงพี่พี่สามารถจ่ายไม้เบสบอลได้แซงกูกูตีจริงนะเออเฮ้ย แซงกูไอ้ไปท้ายแถวไอ้น้องแปดกราฟิกที่ไม่สมจริงใครมองหาเกมกราฟิกสมจริงแบบพวกเกม เอ เอ นี่ผิดแล้วครับเพราะ Roblox คือเกมเลโก้สุด cute ครับไม่ใช่ Cyberpunk นี่แชทกด Q นี่เป็นไง แล้วผมกด อีกทีนึงเหรอ กดคลิก yellow วู้ฮู้ฮู้นี่เป็นไงเนียนเนียนไหมล่ะ
เฮ้ยพี่ไอผมได้ช็อตพี่ไอ เฮ้ยผมได้ช็อตแล้ว
ตายหนึ่งไอ้ดัง
ได้ช็อต
เออเฮือเก้าการจัดการชุมชนที่ยากลำบาก บางเกมนะครับผมก็จะมี toxic player เยอะจนเหมือนหลุดมาในสนามประลองความเกรี้ยวกราดอะแบบเดินมาฟรีไมค์เลย เดินมาปุ๊บด่าก่อนเลย พิมพ์ด่าก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมพอโดนด่ากลับปุ๊บเปิดโปรเลยอะไรอย่างเงี้ยเป็นเทพเจ้า อันนี้เนี่ยก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับ
โอ้ย
ปัญญาอ่อนที่ลูกกะหรี่เหี้ย
เหมือนแม่มึงไอ้สัตว์
เป็นขี้อะไรเนี่ยมึงด่า
แม่มึงอะไอ้ปัญญาอ่อนพ่อมึงไง
basic อยู่เลยปัญญาอ่อนลูกกะหรี่
basic แม่มึงอะแม่แม่แม่วิ่งหนีกูไปเด็กกระจอก
<laughs>
อุ๊ยอุ๊ยคนสวยสวัสดีครับ ข้อที่ สิบ อุปกรณ์ต้องแรงในระดับหนึ่ง ก็คือเกม Roblox นะครับผม ถ้าคุณอยากเล่นให้ลื่น คุณก็ต้องเตรียมคอมแรงๆ หรือไม่ก็มือถือที่แบบว่าปักเรือธงอะไรอย่างเงี้ยรอเลย เพราะเกมบางเกม map บาง map กินแรมแบบสุดๆไปเลยนะครับ นี่เป็นไง หน้าจอสั่นจัดจะอ้วกกันเนี่ยเฮ้อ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  นี่เป็นไงทุบพื้นว้าว Attack on Titan ไปแล้วไอ้น้อง เกินไปพี่ชาย ตายไปน้อง
มันมากันเต็มเลย
เยี่ยเฮ้ย เจอกูให้หน่อยเป็นไง
โอ้ยบัวขาว
โดน one shot one kill นี่เป็นไงกูฆ่าทั้ง map แค่นั้นแหละ และนี่คือ สิบ ข้อดีข้อเสียของเกม Roblox ที่มีทั้งความสนุกและก็ความหัวร้อนในเวลาเดียวกัน ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย และบอกกับผมด้วยนะครับผมว่า สิบ ข้อ ยี่สิบ ข้อที่ผ่านมาเห็นด้วยหรือไม่ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้ขอลาไปก่อน bye แล้วก็ขอบคุณนะครับ คนสมัครสมาชิกที่กำลังขึ้นอยู่ตรงนี้ในตอนนี้ด้วยนะครับ ที่จ่ายเงินให้กับผมนะฮะให้ผมมีแบบต้นทุนในการทำคลิปวิดีโอต่อไป Thank you very much.